พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ประจำปีนะครับ IDEMITSU ทเวลฟ์ Hour Super Endurance สองพันยี่สิบ นะครับ ครั้งนี้ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ เป็นรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอน สิบสอง ชั่วโมง โอ้แม่เจ้า อะไรกันขนาดนั้น แข่งขันกันถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นในเมืองไทยจัดโดยสามมงกุฎ Racing Project นะครับ ผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ไม่เคยทำให้นักแข่งหรือคนดูผิดหวังเลยทีเดียว และที่ที่สำคัญเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่จัดการแข่งขันนอกเหนือไปจากความมันของรถแข่งแล้วนะครับ ยังเป็นรายการแข่งขันที่จัดในสนามแข่งขันระดับโลกนะครับ นั่นก็คือสนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ ก็เพราะเป็นการแข่งขันวัดกันว่าผู้ผลิตรถยนต์ใครผลิตรถยนต์ออกมาดีกว่ากัน เพื่อที่จะพิสูจน์กันว่ารถใครดีใครอึดใครขับได้ไกลกว่ากันนะครับ รายการแข่งขันนี้ถึงจะขับกัน สิบสอง ชั่วโมงไม่เปลี่ยนรถก็ตามที แต่ในส่วนของนักแข่งนี่สิครับ โอ้โห เปลี่ยนกันขับได้ถึง สี่ คน เรียกว่ารถแข่งไม่ต้องพักคนขับพักกันได้ โอ้ว่าแม่เจ้าอะไรขนาดนั้น อย่างไรก็ตามสีสันของงานไม่ใช่แค่บรรดารถแข่งขันภายในสนามเท่านั้น ที่แต่งกันมาทั้งเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างแล้วก็ความสวยงามของตัวรถแล้วนะครับ ก็ยังมีความสวยความงามจาก Race Queen อีกหลายอนงนางเลยทีเดียว เรียกว่าหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เห็นแล้วเป็นอันว่าต้องกระชุ่มกระชวยหัวใจเป็นอย่างแน่นอน ขณะที่ว่าวัดกันถึงชุดพริตตี้เลยทีเดียวว่าใครจะสวยเซ็กซี่ขี้เล่นกว่ากันนะครับ และการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอนครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่ามีรถแข่งขันจากเมืองนอกเมืองนาเข้ามาไม่ได้ เนื่องจากติดภาวะโควิด สิบเก้า ก็ตามนะครับ แต่เฉพาะทีมแข่งขันที่มีอยู่ในเมืองไทยก็กว่า ห้าสิบ ทีมเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Super Turbo Division สอง ซึ่งรุ่นนี้มีการแข่งขันกันอยู่ทั้งหมด สิบห้า คัน รุ่น Super Turbo Division สาม รุ่นนี้มีแข่งขันกันอยู่ทั้งหมด สิบสี่ คัน รุ่นต่อมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นักแข่งขันลงน้อย Super Turbo Division สี่ มีการแข่งขันกันทั้งสิ้น สิบสาม คน แต่ก็ยังไม่น้อยเท่ากับรุ่นนี้นะครับ ในรุ่น Division ห้า มีการแข่งขันกันเพียงแค่ สี่ คันเท่านั้นเอง แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพล้วนๆ ชวนให้ชมกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นรุ่นการแข่งขันที่ประลองความอึดน้อยที่สุดนะครับ เพราะแม้แต่รุ่น โอ เอ็ม อาร์ ที่ย่อมาจาก One Make Race นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แข่งขัน Toyota ล้วนๆ ก็ยังมีกันถึง ห้า คันเลยทีเดียวใช้ Toyota Vios ล้วนๆแข่งขันกันนะครับ แต่สำหรับในรุ่น Division สาม เนี่ยนะครับ มีความพิเศษอเนกอนันต์โดยแท้ เพราะว่ามีรถแข่งขันหมายเลข สามเก้าแปด นะครับ สามเก้าแปด นี่ก็ไม่ต้องไปแทงหวยกันนะครับ เพราะว่าการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับทีมสเปกตรัมเป็นทีมที่รวบรวมเอานักข่าวมอเตอร์ลิงนะครับ มาลงกันอยู่ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ใช้หมายเลขข้างรถว่า สามเก้าแปด นะครับ มาแข่งขันในมอเตอร์สปอร์ตครั้งนี้ด้วย ทีมสเปกตรัมประกอบไปด้วย ดินธรรัตน์บุญฉลวยหรือโจโมอีแม็กนะครับ สุวัฒพันธ์หรือโอจากเส้นทางยานยนต์ คนที่สามน้ำแมนสุดหล่อพินิจนันท์บัวมหาศักดิ์จากไทยเลสซิ่ง อันนี้หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับหนุ่มก๊อฟทศพร พงษ์พัฒนศิริจาก Auto Sawasdee .com แล้วก็ผู้จัดการทีมใจแอนวีรพงษ์ผู้มกาจากรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ รายการ Motors Radio นะครับ และหลังจากที่ประลองความเร็วความอึดความมันตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่ม ผลการแข่งขันก็ปรากฏดังนี้จ้า